สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็เข้าสู่เดือนแห่งความรักกันแล้วนะคะ เราก็กลับมาพยากรณ์ดวงชะตา ระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ากรกฎาคมจนถึงวันที่สิบหกสิงหาคม แต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย แล้วได้ลัคนาสถิตราศีกรกฎ คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ ดาวพระพุธยังคงโคจรอยู่ในภพอริ คือภพที่เกี่ยวข้องกับปัญหา อุปสรรค ศัตรู โดยดาวพระพุธนั้นโคจรเป็นประและเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูด การเจรจา การติดต่อสื่อสารของชาวลัคนาราศีกรกฎเองด้วย ทำให้ช่วงนี้ ห้าวันแรก ท่านเองต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสารอาจเกิดการเข้าใจผิดกันได้ หรืออาจจะมีปัญหาขัดใจ กับเพื่อนฝูงคนในสังคมญาติพี่น้องของท่าน หรือบุคคลดังกล่าวนี้อาจจะมาสร้างความอึดอัดขับข้องใจเกิดขึ้นก็เป็นได้ หรือช่วงนี้การตกลงเจรจาใดๆ ก็ดูเหมือนว่าจะเสียเปรียบอยู่บ้าง แต่พอหลังจากวันที่ห้ากุมภาพันธ์ ดาวพระพุธจะโคจรออกจากมุมที่เป็นอริกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ เข้าสู่ภพปัตตนิทำให้ปัญหาต่างๆที่ผ่านมาที่เคยเกิดขึ้นก็จะดูเบาลง ในด้านดีคือชาวลัคนาราศีกรกฎยังคงได้รับความดีจากกระแสของดาวพระพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในภพสุภะคือภพที่เกี่ยวข้องกับความเจริญรุ่งเรือง ความดีงามและบุญกุศลคุณงามความดีด้วย โดยดาวพระพฤหัสบดีนั้นโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีทรงกระแสฤทธิโยคมาคุ้มครองดวงชะตาของท่านที่ภพตนุแปลว่าตัวท่านทำให้เรื่องใดๆที่ว่าร้ายจะผ่อนจากหนักเป็นเบาได้ แต่ขึ้นอยู่กับวาสนาดวงเดิมแต่ละท่านด้วย ดวงดาวดวงนี้นะคะ เป็นดาวแห่งคุณธรรม สติปัญญาทำให้หากชาวลัคนาราศีกรกฎใช้ไปในทางที่ดีที่ถูกต้องนะคะ ก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือด้วย เรียกว่าในช่วงนี้นะคะ ผลบุญจะส่งผลทันตา แต่ดาวดวงนี้เองนะคะ จะไม่คุ้มครองบุคคลที่กระทำความผิดนะคะ เพราะดาวพระพฤหัสบดีนี้เปรียบเสมือนเป็นดาวผู้พิพากษาความยุติธรรมด้วย ประกอบกับดาวพระเกตนะคะ ได้โคจรอยู่ในภพพันธุ คือที่อยู่อาศัยของท่าน ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎเอง อาจได้พบเรื่องแปลกๆเข้ามาในบ้านของท่าน หรือท่านเองอาจจะมีเซนส์สัมผัสมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่น บางคนก็ฝันแม่น บางคนอาจจะฝันถึงบุคคลที่เคยล่วงลับไปแล้ว อาจจะเป็นญาติพี่น้อง หรือบรรพบุรุษก็ได้ หรือไม่ช่วงนี้ท่านเอง มีเกณฑ์ที่จะไม่อยู่กับที่นะคะ มีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้น และไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วย เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะคะ หากท่านใดที่เดินทางบ่อย และไม่ค่อยได้อยู่บ้านนานๆ ท่านควรล็อกบ้าน ดูแลความเรียบร้อยของบ้านให้ดี และพยายามนะคะ หากจะต้องเอารถไปจอดที่อื่นเนี่ย อย่าจอดรถในที่ลับตาคนจนเกินไป เพราะอาจจะเกิดเหตุโจรภัยโจรกรรมได้ เกี่ยวกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของท่าน หรือยวดยานพาหนะของท่านด้วย ตรงจุดนี้อาจารย์แค่เพียงแนะนำนะคะ ขอให้ท่านลองนำไปพิจารณาดูนะคะ ก็ไม่เสียหายอะไร ทางด้านการเงิน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎ โคจรอยู่ในภพปัตตนิคือดาวพระอาทิตย์นั่นเอง โดยดาวพระอาทิตย์นั้นนะคะ โคจรร่วมกับดาวพระพุธได้คู่เจรจาไหวพริบปฏิภาณด้วย โดยดาวพระอาทิตย์เองโคจรเล็งมายังจุดเกิดของท่าน นอกจากนั้นแล้วยังโคจรร่วมกับดาวพระเสาร์ได้คู่ธาตุไฟ ส่งผลให้การเงินในช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้เงินมาจากความรู้ ความสามารถ การใช้ไหวพริบปฏิภาณความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะด้านของท่าน ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎยังคงมีเกณฑ์ได้จับเงินอยู่ และท่านมีเกณฑ์ได้เงินมรดก หรือเงินตกเบิก เงินค้างจ่ายต่างๆด้วย ท่านใดที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อ การเจรจา ในหน้าตัวแทน หรืออาชีพการค้าการขายต่างถิ่นต่างแดน หรืออาชีพที่ต้องมีการเดินทาง เช่นพวก Delivery ส่งของ นับว่าถูกโฉลกเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ในช่วงนี้ค่อนข้างดี จะติดต่อพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ก็มีความราบรื่น แต่หากท่านร่วมหุ้นกับใคร หรือมีการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะ อาจมีความขัดแย้งกันบ้าง ก็ค่อยๆเคลียร์กันไปนะ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์ คือดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎ จะโคจรเข้าภพมรณะ โดยโคจรเป็นประคืออ่อนกำลัง แต่โคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ได้คู่สมพล เสริมอำนาจซึ่งกันและกัน ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎเอง มีเกณฑ์ได้เงินจากการขายของเก่า ขายของมือสอง หรือได้เงินมรดกที่ดิน อสังหา หรือท่านใดที่มีการจะขายเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์ได้เงินจากที่ดินมรดกอสังหาหรือรถก็ได้ ยวดยานพาหนะมือสองก็ได้ หรือท่านใดทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของรถมือสองนะคะ จับบ้านมาขาย จับที่ทางมาขายเนี่ย ก็มีเกณฑ์จะได้เงินตรงจุดนี้ หรือได้เงินจากการแก้ปัญหาเป็นที่ปรึกษาต่างๆ แต่ไม่ว่าอาชีพใดก็ตามในช่วงนี้ การเงินของท่านจะไหลมาก็จริง แต่จะมีเหตุให้ไหลออกง่ายด้วย เพราะฉะนั้นท่านต้องรู้จักอุดรูรั่วให้ดีนะคะ บางท่านนะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับงาน หรือสิ่งที่ท่านทำอยู่ก็ได้ ระยะนี้ควรทำบุญเสริมดวงทางด้านการเงินนะคะ หากท่านใดเนี่ยการเงินไม่ได้รั่วไหลอะไรก็ตามนะ ก็ควรจะต้องแบ่งเงินไปบริจาคทาน หรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายคนเจ็บป่วย หรือทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามีการเอาเงินไปร่วมทำบุญเกี่ยวกับการทำนุบำรุงโบสถ์วัดอะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็ถือว่าจะทำให้เรื่องของการเงินของท่านเนี่ยไม่รั่วไหลไปในทางที่มันไม่ดีนะ ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะ ดาวการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎ คือดาวพระอังคารได้โคจรนะคะ มีตำแหน่งเป็นประแต่ยังโคจรได้ราชาโชคอยู่ โดยโคจรอยู่ในภพลาภะเป็นภพที่ดีเกื้อกูลของชาวลัคนาราศีกรกฎทำให้ในช่วงนี้ท่านจะมีความก้าวหน้าในสิ่งที่ท่านได้ทำงานก็จะมีความราบรื่นมีความมั่นคงดี แต่จะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะ โดยเฉพาะงานนะคะที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นงานที่ต้องทำแทนคนอื่นบ้าง หรือเป็นงานรับจ้างเป็นงานว่าจ้าง หรือคนอื่นทำไม่ได้ ก็ตกมาที่ท่านรับผิดชอบ หรืออาจจะเป็นงานระยะสั้นนะคะที่เข้ามาให้ท่านรับผิดชอบในช่วงนี้ แต่อาจจะเป็นงานโครงการใหญ่ก็ได้ทำให้ท่านเนี่ยมีรายได้มีค่าตอบแทนสูงตามไปด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ในเรื่องของการงานนะคะ แม้ว่างานจะเหนื่อยงานจะยากงานจะหนักงานจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขนะ ขอให้ท่านอย่าได้ปฏิเสธงาน เพราะว่าในเรื่องของรายได้เนี่ยยังคงอยู่ในมุมที่ท่านจะได้เงินอยู่ หรือท่านใดทำงานที่ต้องมีการเดินทาง ตัวแทนนายหน้าเนี่ยจะมีความก้าวหน้าดี ทางด้านเจ้าของกิจการก็ไปได้ดีเช่นเดียวกัน บริวารลูกจ้างของท่านก็เกื้อกูลเกื้อหนุนท่านดีแล้ว ทางด้านความรักคนโสดอาจจะมีเข้ามามากหน้าหลายตาหรือหลายหลากหลายอาชีพนะคะ หรือท่านเองอาจไปเจอจากการติดต่อหรืออาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักนำพามาให้ ก็ขอให้ดูใจกันไปก่อนนะคะ ยังไม่ใช่จังหวะที่จะตัดสินใจเร็วจนเกินไปนักนะ ทางด้านคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยอาจไม่ค่อยมีเวลาให้กันบ้าง หรืออาจจะอยู่ไกลกันนะ แต่สภาวะความรักยังคงดูทรงตัวอยู่ และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่โคจรทับดวงเมืองของเราอยู่ตอนนี้จนถึงวันที่ แปด มีนาปี หกหก และการรับมือกับดาวพระราหูที่โคจรทับดวงเมืองของเรา และจะอยู่แบบนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลาปี หกหก เลย หากชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดอยากจะไปรับมือกับดาวสองดวงนี้ ที่โคจรอยู่ในภพการงานของท่าน ท่านสามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ส่วนท่านใดที่อยากจะมาวางแผนดวงชะตาเป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกพลังงานบวกนะคะ ที่เติมเต็มให้กันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดติดตาม กด subscribe การแชร์ และคอมเมนต์ดีๆด้วยนะ ก็ขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ